บอสมาแล้วนะคะ ป้าพี่หมี บอสมาแล้วนะคะ
สุดสุดได้หรอวินเนอร์วินเนอร์อยู่ไหนครับ ผู้กองหน้าฮ้านให้ทาเต้นอยู่นั่นน่ะ ลองให้มันจบจะเพลงแน่แม่ถาก่อนอยู่นี่ว่าซั่น
อย่าอย่ากูแต่ถ่ายเนี่ย ตอนนี้นะคะ
โอเค นี่ยังนี่โอ้ นั่งเฝ้าเราขาวค่ะ
ไปแล้วแม่แม่ไปแล้วแม่แม่
ขี่เราอีหลีเนาะเราเป็นตีวงเนี่ยเนาะ
พี่วินเนอร์
วินเนอร์อยู่ไหนเนาะ วินเนอร์
มาแล้ว มาเนี่ยมาลองกำลังลองในตำนานมึงนี่
มาแล้ว
นักร้องในตำนานกัน
ปาด เอฟ ซี เขามานั่งเฝ้าบอสเด้นี่บาดนี้ สวัสดี สองพันสี่ร้อย ท่านนะคะพี่แพรวตัวจริงสวยมากค่ะ
ตำนานที่จะมีลมหายใจไงครับบอส
แม่ปอว่า
เออมึงกับใจว่ามีลมหายใจเนาะ
พรุ่งนี้เล่นห้าชั่วโมงนะคะ
เห็นเอื้อยถึกทิม ให้ผิดหวัง
อุ้ยปานเปิดแผ่น
จนเป็นแม่ห่างหัวใจเพพัง ผิดหวังเสียใจ
เอื่อยบ่ได้สนน้องน้อง เอื่อยยังทงอยู่ในหัวใจ แต่บ่มีภัย เอื่อยนี่เห็นสิไปมวน ถ้าบ่มีเขาเอื่อยนี่ เห็นสีมวน มวนหน้าหานน้ำกัน เด้อพี่น้อง
ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด
เอ้ย หางเครื่องหลายเลยพี่น้อง
อุ้ยมันสิมันเกิด คนโสดเนี่ยนะคนโสด
พี่น้องมาเท่ามากวนนะ
โสด มาดูแล้วชนแก้วมวนอาหารน้ำมู
ขอดู อยู่ดูฉลองความโสดให้สาสมใจ
บ่มีคนเคยทำให้ผิดหวัง
บ่มีคนคอยทำให้เสียใจ
บ่มีไผเห็นเฮาให้เจ็บช้
มีแต่หมู่พามวลคอยปลอบใจ
ไปกับหมู่ไปม่วนให้สาใจ
เสียใจให้ความเป็นสาวสมัย
ฉลองโสด จงว่างของไฟ มาตะโดดละไป อยากเลือกไปหลายเป็นบ่
บ่ต้องเสียใจเอ่ยบ่ต้องสนใจชีวิตเราต้องเดินต่อไปยังเหลืออีกหลายคนยังหาเอ่ยอยู่ สู้สู้เด้อเอ่ยเด้อ ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด คนโสดแถวนี้มีบ้างไหมน้อง ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด คนโสดแถวนี้คือผู้มีคน มาเด้อทุกคน ยกแก้วขึ้นชนฉลองความโสด
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะพี่น้อง ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ในแต่ละ อี พี สองหนึ่งสี่นะคะ
จงว่างของไฟ มาตะโดดละไป อยากเลือกคอยหลายเป็นบ่
บ่ต้องเสียใจเอ่ยบ่ต้องสนใจชีวิตเราต้องเดินต่อไปยังเหลืออีกหลายคนยังหาเอ่ยอยู่ สู้ๆเด้อเอ่ยเด้อ ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด คนโสดแถวนี้มีแฟนไหมน้อง ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด คนโสดแถวนี้คือผู้อดทน
เลิศ
มาเด้อทุกคน ยกแก้วขึ้นชนฉลองความโสด ฉลองโสด
โอ้ย
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
จะละ
ป้ารุ่นนี้ก็โสด
ปาด
เตรียมแห้งไปห้องมืออื่นเลยนะแม่
เสือกาคุ
โอ้มืออื่นใส่เสื้อกั๊กคุ้มงาน ไปว่าเชื่อดอกว่ามือเจ้าที่บ่ห้องนะ
<laughs> มีแต่รุ่นหกสิบอัพกันนะคะ
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
พี่น้อง <laughs>
มันก็ประสานเสียงบ่เป็นว่ะ
ซื้อบัตรซื้อซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ
ขอเสียงคนโสดร้องได้อยู่ได้จังสิ แต่ว่าแบบไปร้องอีหลีมันบ่ออกไง ขอเสียงคนโสด
อบอุ่น เอฟ ซี น่ารักแมนค่ะ
ลองลองขอเสียงขอเสียง
ขอเสียงคนโสด
อะไรด้วย อะไรไม่ฟังเลย
ขอ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ขอเสียงคนโสด
ขอเสียงน่ะมันบ่ไปมันบ่ไป ถืออยู่แต่ว่าบัดร้องอีหลีมันบ่ไปแม่ อะไรเด้อหนึ่งสองสามขอ
ขอเสียงคนโสด
เสียงคนโสด เห็นบ่ เป็นข้อรักแห่งบ่ได้ดอกเด้อ
สอนเพิ่นมักมวนเนอแมนจ้าผู้สาววัยทีนะคะ
น้องแน่นร้องให้บอลนี่เด้อ
ขอเสียง
วัยยาวสุดยอดค่ะ
ร้องข้อรักเป็นร้องข้างหลังให้เด้อ ขอเสียงคน
ขอเสียงคนโสด
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะมือแล้วเด้อพี่น้องมือจริงนะคะพี่น้องพรุ่งนี้วันจริงนะคะ standby หนึ่งทุ่มนะคะ มืออื่นนะคะพี่น้อง ป้าดพี่น้องทางบุรีแล้วเพิ่นมักมวนคักพี่น้อง ป้าดเพิ่นมาถ่าเดี๋ยวอยู่บ่กลับเลย นะคะ เห็นแล้วใจฟูมากแมนค่ะ วินเนอร์กับบอสนะคะ สาม อย่าดูหน้าลูกชายเจ้าของบ้านน้องมิตรบ่จ้า
แค่ไหนแม่ เพลงว่าไงนี่บอก เอาอีกบ่แม่เอาไหมเอาอีกไหมอาจารย์
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะพี่น้องคลิกลิงก์ด้านล่างเด้อนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะ